สวัสดีครับ FC ลุงนัท ชาแนล ครับผม ขอบพระคุณนะครับผมรับชม คลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยเด้อครับช่องลุงนัท ชาแนล ครับผม วันนี้ก็ ตอนเช้าครับตี 5ครับผม จะพา FC เดิน ทางนะครับผม ดูถนนทางตอนกลางคืนครับ สวยแล้วก็ สีครับผมครับไปชมด้วยกันนะครับเนาะ ครับผม ตรงนี้แถวนี้คือ โชคอำนวยนะครับแถว FC โชคอำนวยก็แถวบ้านแอดนี่นะครับ โรงงานเยอะครับโชคอำนวยโรงงานโอ้เป็นกระตักกระตักเลย เยอะครับโรงงานแถวนี้ครับ แต่ก่อนแอดมาซื้อที่แถวนี้ไม่มีโรงงานหรอกครับแต่พอซื้อแล้วเขาก็โรงงานมาตั้ง <laughs> เขาก็บอกนะครับพื้นที่สีเขียวอยู่ กระทุ่มแบนนะซอย25นะครับสุขุมวิท25แต่ว่า สีเขียวอยู่ไงตั้งโรงงานได้เต็มเลย แต่ตรงที่แอดอยู่ก็ยังไม่มีโรงงานนะครับผมก็มีเป็นโซนนะ เป็นโซนของเขาอยู่โชคอำนวยนะครับเขาก็ล็อกไว้แค่นี้แหละ สวยนะครับ FC ครับผมครับดูครับ ไฟสวย
ไม่ใช่นะครับผม ช่วงระยะปีสองปีเดี๋ยวโอ้โห ไปหาคุณหมอบ่อยๆเมื่อวานก็ไปไม่ได้กลับมาไปวันก่อนนะครับไม่ได้กลับมาถึงบ้านเย็นไม่ใช่5 โมงเย็นเมื่อวานนะครับ
ครับสวัสดี พี่แมงน้ำครับผมอาชี604ครับผมครับพี่613ไปเด้อได้ยินเสียงเบี้ยวเจียวนะยังครับได้ยินเสียงเจียวเจียวเลยพี่613ครับ ครับครับสวัสดีครับผม พี่มูบินน่าจะติดแล้วแหละครับเนาะครับผมครับสวัสดีครับตอนเช้าครับผม
ครับผมจากแม่น้ำครับแล้วก็ขอท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงครับผม ช่วยกลับมาบอกแปลกับเพื่อนๆฟังกันอย่างสนุกสนานนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับผม
ครับครับผมครับ standby ฟังเด้อพิมพ์น้ำครับผมพี่613ครับผม
ครับสวัสดีครับ604 เพลงต่อไปครับ ครับครับครับ
โอ้ ฟ้าสวยนะ FC ครับผมนะ ฟ้าสวยครับฟ้าสวย ถนนทางก็ มันสีสวยงามครับกลางคืนเนาะ FC ไฟมันให้อ่ะครับเนาะ เราเดินทางเนี่ย FC เราเดินทางกลางวันนะกลางคืนมันต่างกัน FC นะอย่างแอดเดินทางบ่อยนะครับเนาะ ไปเหนือเนี่ยโอ้อันสวยอลังการเลยอย่างไปอีสานอย่างเงี้ยก็ มันสวยอะครับเนาะ การเดินทางในแอดชอบ แต่ก่อนแอดก็รับจ้างขับรถนะครับเนาะสมัยก่อนนะสมัยเป็นหนุ่ม อันนี้ก็คือปล่อย วางมาแล้วแหละครับ ก่อนโอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งสวยในแอดไปวิ่งตรงถนนอะไรนะถนนไอ้มอเตอร์เวย์สายใหม่อ่ะครับผม เนาะมอเตอร์เวย์สายใหม่อ่ะครับผม FC ไอ้ที่ไอ้เดี๋ยวตอนนี้เขาเปิดใช้ช่วง กลางดงใช่ไหมครับกลางดง ไปเขื่อนลำตะคองเงี้ย ไปเขื่อนแถวออกก่อนไปลงโคราชอ่ะ FC เคยใช้แล้วครับโอ้สวยครับ เหมือนกับวิ่งในเกมเลย <laughs> FC ว่าไหมครับ คิดเป็นแอดมาที่คนที่เคยวิ่งสายอีสานนะครับ แอดว่าเหมือนกับวิ่งในเกมเลยนะ ถนนนั้นนะถึงไอ้มอเตอร์เวย์ข้างบนนะครับ โอ้ถ้ามันเปิดนะ FC ถ้าเปิดหมดนะครับเปิดหมดไอ้ นี่เลยอ่ะตั้งแต่โรงปูนไปอ่ะโอ้โหโรงปูนนะครับยิ่งสวยนะครับโรงปูนตาช้างอ่ะเนาะไอ้ TPI เนี่ย ตาช้าง TPI แถวเนี้ยแถว ช่วงระหว่าง TPI นั่นแหละครับ สวยครับผมเนาะตรงนั้นมัน ยอดเขาใส่กันเลยนะตรงนะครับนะโอ้โห มันสร้างยอดเขาอีกยอดหนึ่งแล้วก็ ทำสะพานไปอีกยอดหนึ่ง มันสวยอลังการนะแต่เขายังไม่เปิดให้ใช้นะครับนะ แอดมองไปเห็นแล้วโอ้สุดยอดเลยอันนั้นนะครับ ตรง จะผ่านหน้าวัดไอ้อะไรนะไอ้ องค์พระพุทธรูปสีขาวๆครับนั่นแหละ สวย ถ้าเขาเปิดให้ใช้แอดจะไปลอง แล้วทำคลิปให้ FC ดูก่อน ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ เขายังทำอยู่ แต่แอดใช้ระหว่างที่เขาเปิดนะโอ้สวยครับ ช่วงที่เขาเปิดนะครับก็พอแรงแล้ว แล้ว พอปล่อยวิ่งอีสานนะครับ FC เนาะวิ่ง ก็ใช้ความเร็วได้ดีอะครับนะมันไม่มีรถนะ แล้วก็มันไม่มีเนินแล้วไม่มีชันเนาะ มันทางมันส่วนมากจะบังคับให้เสมอไปเลยนะ แอดไปวิ่งนะ สวยครับเนี่ยแอดชอบถนนกลางคืนนี่นะครับเห็นไหมสวย ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถึงแยกเนี่ยครับแยกบางปลาไม่ใช่แยกบางปลานะครับเนี่ยแยกไฟแดงชุมพลนะครับในซอยบางปลานี่นะครับ แอดตัดมา วัดป่ามาตัดมา บางปลาครับเนาะ เนี่ย วันนี้ก็เส้นมาเส้นบางปลาก็สวยแต่ก่อนเส้นบางปลาไม่สวยนะครับ FC แต่ก่อนนะ เส้นบางปลาแต่ก่อนเนี่ยทางเล็กๆวิ่งสวนทางวิ่งสวนเลนกันครับแต่ก่อนเนาะ ทางเล็กเล็กๆด้วย ข้างๆจะเป็นป่าปือ ครับ แถวเนี้ยด้านซ้ายเนี่ยเป็นป่าปือหมดแหละ FC เนี่ย ไม่มีร้านค้าไม่มีบ้านคนนี่หรอกเป็นป่าปือสมัยก่อนครับ ตอนแอดไปใหม่นะแอดเคยเข้ามาเหยียบถนนบางปลาที่แรกๆเลยนะครับ พูดเรื่องเก่าให้ฟัง FC แอดเคยเข้ามาใหม่ๆถนนตรงเนี้ยตรงที่แอดวิ่งเนี่ยมันเป็นลูกรังนะ FC แต่ก่อนเป็นลูกรังนะครับ แอดมาใหม่ๆตอนนั้น เป็นลูกรังตอนนั้นแอดจำได้ว่า แอดเอาซอส มะเขือเทศจากเซกา บ้านแพงนะครับเซกา มาส่งโรงงานซอส โรงงานปลากระป๋องตาสามแม่ครัว แล้วก็อ่อนกินตรงเนี้ยสามแม่ครัวก็เป็นถนนลาดยางแล้วเนาะมันทางใหญ่เนาะ ทางเศรษฐกิจ ถนนเศรษฐกิจหนึ่งคลองคุมันก็มีลาดยางแล้วแต่ไม่ใหญ่หรอกมันมีแค่สวนทาง แต่ในซอยเนี่ยในบางปลาเนี่ย แอดเข้ามาเนี่ยมาส่งออนกินเนี่ยมันเป็นลูกรังนะ FC ตรงเนี้ยเข้ามา เป็นลูกรังกุ๊กกักกุ๊กกักเข้ามาครับ ซอยก็ซอยใหญ่เหมือนกันแต่มันซอยลูกรังเนาะ ก่อน แป๊บเดียวเอง ยังเห็นอยู่นะแป๊บเดียวอ่ะเจริญแล้ว <laughs> อะไรขนาดนั้น เจริญเร็วอย่างนี้เป็นทางโอ้ กี่เลนเนี่ย4 เลนเลยแต่ว่ามันเป็นถนนเดียวเฉยๆเนาะ4 เลนเป็นถนนเดียวเฉยๆมันทำกว้างเฉยๆครับขยายกว้าง ขยายเต็มเสาไฟเลยนะแต่ก่อนนี้เสาไฟต้องข้ามป่าปือไปนะครับเวลาสายไฟขาดอะไรเนี่ย ก่อนสายโทรศัพท์ไม่มีเนาะใช่ไหม สายไฟขาดอะไรเนี่ยทำสายไฟเปลี่ยนเสาไฟเนี่ยเขาต้องข้ามป่าปือเข้าไป เดี๋ยวนี้โอ้ขยายเป็นสุดถนนเลยครับถนนสุดเลย อันนี้แยกไฟแดง บางปลาเขาเรียกว่าไฟแดงบางปลาครับ FC ตรงนี้ คนที่รู้แล้วก็ ก็ ฟังไว้เนาะ <laughs> คนที่ไม่เคยมาก็อยากรู้นะ FC ครับ คนที่ไม่เคยมา ยังไม่เคยมาฝั่งนี้แหละบางคนมากรุงเทพบ่อยก็ไม่เคยมาฝั่งนี้ก็ไม่รู้นะ FC มันก็แอดนี่แหละ ฝั่งนู้นไม่รู้เหมือนกันฝั่ง อะไรนะนู่นน่ะฝั่งหนองจอกมีนบุรีอะไรไม่รู้หรอกครับร่มเกล้าเนี่ย ไม่ค่อยจะไปได้อยู่แต่ว่าไม่รู้เรื่องตามซอยตามอะไรไม่รู้สีแยกอะไรอะไรไม่ค่อยรู้ครับ มันถิ่นใครถิ่นมันเนาะ แอดก็รู้แต่แถวนี้แหละบางบอน แถว ดาวคะนอง มานี่นะครับ แล้วก็มามหาชัยสมุทรสาครกระทุ่มแบนอย่างเงี้ย อ้อมน้อยอ้อมใหญ่อย่างเงี้ยครับนครปฐมไปทางนี้แอดจะรู้ทางนี้ครับ แต่ว่าไปได้หมดแหละครับ ในกรุงเทพแอดก็ไปได้ GPS นะ FC แอดไปนะไป GPS เราไม่ได้ไปด้วยความจำนะ แอดไปนะ ก็เวลาจะไปหาลูกเนี่ยอย่างเงี้ยไปเปิด GPS อย่างเงี้ยแหละ เปิด GPS ในรถนี่แหละครับผม ใช้อย่างนี้เนาะ มันจำไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ใช้เนาะเราก็จำไม่ได้ หรือว่าใช้ชินแล้ว <laughs> ไม่ค่อยจำแล้วนี่ หน่อยก็เปิด GPS ไหนก็เปิดอยู่แล้วเดินทางผมก็เปิดเลย ถ้าออกนอกเขตพื้นที่นะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่เราก็ไม่ได้เปิดครับ ถ้านอกเขตพื้นที่ก็เปิดไว้เลย ให้ดูไปครับ อันนี้คลองคูแล้วนะครับ เมื่อกี้คลองนานี่คลองคูแล้ว เนี่ยไฟมันสวยนะ FC โรงพยาบาลวิชัยเวชแล้ว แต่ก่อนโรงพยาบาลอะไรลืมแอดลืมแล้วเขาเปลี่ยนเป็นวิชัยเวชครับ เนี่ยถนนมันสวยจริงๆนะครับอันนี้เขาทำใหม่นะ FC เนี่ย ถนนเนี่ยครับเขาทำใหม่ ทำใหม่นะครับ FC สวยเลย คลองคูเนี่ยแต่ก่อนทางไม่ค่อยดีตึกตึกตักตักหลุมเยอะเดี๋ยวนี้โอ้ สบายเลยเขาเทยางมะตอยทับเลย ทับคอนกรีตครับ แต่ว่าขับช่วงคลองคู่คลองนานะต้องระวังนะ FC พม่าเยอะนะ พม่าเขาชอบข้ามถนนเขาชอบไม่มองครับ เขาชอบข้ามปึ๊ดไปเลยเนี่ย นะบ้านมันคือว่านะความเคยชินบ้านใครบ้านมัน เขาก็เคยอยู่บ้านเขามันรถไม่ค่อยมี บ้านเรารถมันเยอะ ชนบ่อยครับชนบ่อยครับ ต้องระวังในตรงนี้แหละ แอดก็ระวังอยู่ ไม่ค่อยพุดปัดเท่าไหร่ตรงเนี้ย เพราะว่าสะพานลอยเขาไม่ค่อยข้ามไง FC เขาชอบไป ข้าม ทาง ข้ามเกาะเลยอะข้ามเกาะกลางเลย ปีนข้ามเลย <laughs> สะพานลอยเขาไม่ขึ้นหรอก นอกจากเขาจะขึ้นไปชมวิวเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ วงแหวนนะครับ FC อันนี้ข้ามพระราม2นะครับ FC วันนี้แอดเอาคันเล็กมาคันใหญ่แอดพังครับ แอร์พัง แอร์มันน่าจะรั่วนั่นแหละครับ รั่วรถกระบะ ถ้าปกติแอดไม่ค่อยใช้ดอกคันนี้หรอกครับคันนี้ก็มีแต่ไปเที่ยว รถลูกสาว ให้คนเล็ก เอาไปใช้ซื้อแล้วก็เอาไว้นี่แหละ เพราะไม่ค่อยใช้ ไม่พอใช้ เอามาเนี่ยครับ เอามาใช้ก่อน วันนี้จะเอาไปซ่อมแล้วครับเมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์นะ เนี่ย FC ข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเรือไฟครับเห็นไหม FC สังเกตครับ เรือหงส์เรือไฟครับสวยไหมครับ FC สวยนะ FC ครับ จอดไม่ได้ครับอยู่กลางนะ นี่ก็แถวนี้ก็หน้าโรงพยาบาล มหาชัยครับ ใกล้จะถึงสี่แยกเนี่ยข้างหน้าก็สี่แยก โรงพักแล้วครับสภ.แล้ว
สวัสดีด้วยครับผมทางประเทศ578ครับผมจากแมงน้ำครับ สวัสดีนะครับพี่แม็กน้ำ 019 392 พอไปไหม้มาเลิฟดูเลย นั่งเนาะ เจอกันไม่นั่งแล้วต่อเลยฮะ ต้องขอบคุณอย่างมากนะครับผมอาตอครับศักดิ์สยามเช่น เดิมครับผม เพลงนี้ค่อนข้างจะแปลกอยู่นะครับเขาบอกว่าแปลอักษรเหมือนกันครับ แปลได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับเรื่องความรักเนี่ย มันยากแต่ยากนะเพลงนี้นะฮะไม่รู้ว่าท่านจะเป็นคนแต่งนะครับก็ยังไม่ทราบนะครับผมแปลอักษรครับผม จากลูกทุ่งหมอลำครับผม ศักดิ์สยามเพชรชมพูครับท่าน หยิบปากกาขึ้นมาแล้วหนอเขียนเป็นตัวรอไม่หันอากาศขอไก่ อ่านว่ารักน้องคงเข้าใจไม่รู้ว่าพี่รักใครจะบอกให้ชอบอยู่ ต่อจากนั้นก็เขียนตัวนอไม้โท ตัวงอแล้วตามมาด้วยอ ใส่งองูถูกต้องตามประสงค์อ่านเอาเถิดชมยงว่ารักน้องจริงหนอ รัก
ถึงแล้วนะครับ FC
ยังไม่พอใจ ต้องเติมขอไข่แล้วต่อท้ายด้วยตัว
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ FC คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
จอจานตาโอมายืนรอตามด้วยตัวบอ